เขาเขามีความจริงจังมากค่ะ เรื่องซ้อมเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่ง เรื่อง personal ส่วนตัวที่เราจะต้องจัดการเนี่ย ก็คือต้องผลักออกไปให้หมดเพื่อทุ่มเทให้กับซีเกมอย่างเต็มที่
สิบเอ็ด
สิบค่ะ
หนูให้สิบเอ็ด
ต้องใจดีสู้เสือ เพราะว่าแบบเวลาเขามอง เวลาเขาดุ เวลาเขาสอนเขาตั้งใจมาก แล้วตาเขาจะเบิกโตอีกสองเท่า <laughs> มีความแบบมีความน่ากลัวอยู่ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่เขาสอนก็คือเขาจบในสนามค่ะ ก็คือเขาสอนให้ให้เราเข้าใจว่าแบบเราเห็นจากสายตากับสิ่งที่เขาสื่อออกมาว่าเขามีความตั้งใจมากจริงๆในการในการที่จะอยากให้เราพัฒนา โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะอะจริงๆเขาก็วัยรุ่นเหมือนกันนะคะ
มีค่ะมีเยอะ
แต่ว่าเขามีความใจใหญ่ระดับหนึ่งคือชอบพาไปเลี้ยงหรือว่าซื้อขนมมาฝากบ่อยๆค่ะ
บอกก่อนว่าการที่โค้ชจะพาเราไปเรียนก็คือเราจะต้องทำผลงานให้ดีในระดับหนึ่งด้วยค่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าเราไม่ตั้งใจซ้อมแล้วอะไรอย่างนี้แล้วเขาพาไปเราก็จะมีมุมที่แบบเหมือนคุณพ่อนิดนึงเนาะ
อ่าถูกถูก อ่าอ่าหยอกล้อเล่น
ใช่ก็คือ ใช่เลยค่ะ
อุปกรณ์ด้วยเนาะพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ฟันดาบด้วยเหมือนกันแบบว่าอะไรหลายๆอย่างในห้องซ้อมที่มันขาดหรือว่าเขามองว่าที่เกาหลีมันมีอย่างเช่นเครื่องทำน้ำแข็งอะไรที่ปกติเราไม่เคยมีแล้วปกตินักกีฬาแบบบาดเจ็บเขาซ้อมหนักอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ต้องใช้น้ำแข็งประคบเขาก็แบบว่ามีการเสนอพยายามซื้อน้ำแข็งมาให้อะไรเงี้ยช่วงแรกๆก็คือโค้ช
ใช่ค่ะ ใช่
service ให้แบบนั้นเลยค่ะ
เรียกได้ว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างมากค่ะ
ใช่ใช่จนจนแบบว่าโอเคสมาคมก็เห็นควรในการลงทุนเครื่องอุปกรณ์ต่างๆเครื่อง
ใช่
weight ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแนวความคิดของโค้ชด้วยเช่นเดียวกัน
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN